ทำมันแรงๆเลย
โอ้ มาดูน้องเพชรทำการบ้านส่งคุณครูครับ
ทำแรงๆเลยลูก
ไปสมัครเรียนมาสามเดือนยังไม่เพิ่งจะทำการบ้านนี่แหละ น้องเพชรเนี่ยทำได้ไหมดูดิ ดูดิ ตรงนู้นคือพี่ฮนา พี่ฮนาก็ทำการบ้านอยู่ตรงนู้น
เอาพี่พี่น้องเพชรรีบ
น้องเพชรทำการบ้านอยู่ตรงนี้
อยู่บนโต๊ะอยู่ตรงนี้
แข่งกัน อืมครับทำด้วยกัน
โอ้อยู่บนโต๊ะ อยู่บนโต๊ะ
ป๊าป๊าเอาเอาเอาไปจมน้ำแล้วป๊าป๊าเอาไปกิ้งจม
อืม น้องเพชรทำการบ้านทำอะไร
ทำสีเสื้อ
ระบายสี ระบายผีเสื้อ โอ้เสื้อสีอะไร
สีน้ำพู
โอ้สีชมพูด้วย โอ้สวยด้วย ผีเสื้อสีชมพูด้วย ไหนดูดิสีชมพู
อันนี้อันนี้กันนุ่ม
อะไรนะ
อันนี้กันนุ่ม
โอ้
กลางร่ม
อันนี้กลางร่ม โอ
เอาระบายรีบ้รีบระบายให้เสร็จครับ
มีกลางร่มด้วย
ระบายสีชมพูให้เสร็จ
อันนี้กลางร่ม
ครับระบายให้เต็มลูก
โอ้ ดูครับ น้องเพชรระบายสีกลางร่ม กลางร่มสีอะไร
ระบายให้เต็ม
สีสีแดง
โอ้สีแดงครับ โอ้สีแดง
สีน้ำพู
โอ้สีชมพูด้วย พี่นาใกล้เสร็จหรือยัง
พี่นานยังไม่ใกล้เสร็จ
โอ้พี่นายังไม่ใกล้เสร็จพี่นา
เราเลื่อนไป
ตั้งใจเรียนนะน้องเพชรเหรอโอ้ดูครับ นี่มาดูครับ น้องเพชรเพิ่งจะได้ทำการบ้านครับ เรียนมาสามสี่เดือนครับ
น้องน้อยมองสิ
นอกนั้นมีมีแต่เล่นครับ
น้องน้อยไม่ไป
ไม่ไปโรงเรียนเหรอ
น้อยปิดแล้วโรงเรียนน้องเพชรปิดแล้วน้องน้องเพชรมันยังไม่เคยไป
โอ้ โรงเรียนน้องเพชรเปิดปิดแล้ว ดูครับ โอ้ระบายสีชมพูด้วยโอ้นี่อะไรอีกนี่ ตรงนี้ตรงตรงนี้คืออะไรหืม
อันนี้สีชมพู
ตัวน้ำผึ้งน้อย
พึ่งน้อย อันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ้าวอีกสองเนี่ย
มันนี่คืออะไรอีก
สี่
อันนี้เอาสีอะไรใส่
สีแดง
สีแดง สีแดงใส่อะไร
ใจใจเอปเปิล
โอ้ใส่แอปเปิลโอ้สีแดง
ฮะ
ใส่แอปเปิลดูครับ โอ้ตั้งใจมากเลย แต่ไม่เคยส่งการบ้านสักทีเลย มีแต่นอน ช่วงเขาส่งการบ้านก็มีแต่นอนครับ ช่วงที่เพื่อนๆ โอ้ น้องเพชรปวดหัวเหรอ โอ้โห การบ้านยากมากเลย โอ้ คุณครูสั่งการบ้านน้องเพชรยากเลย ปวดหัวเลยน้องเพชรปวดหัวเลย ไหนดูดิ เงยหน้าขึ้นนี่ปวดหัวไหมครับ ปวดหัวไหม
ยังไม่ปวด
ฮะ
ไม่ปวด
โอ้ไม่ปวด โอ้สู้ไหม
อืม
สู้ไหม
สี่
สู้สู้
เหนื่อยไหม
ไม่
เหนื่อยไหม
ขึ้นเลย
ไม่เหนื่อยเหรอ
อืมไม่เหนื่อย อืม ดูครับผม
นึกว่าทำการบ้านเหนื่อย
โอ้ เดี๋ยวป๊าป๊าจะ ส่งมาให้เพื่อน ๆ ดูว่าน้องเพชร ท ทำแล้วนะ ส่งมาให้คุณครูดู น้องเพชรทำการบ้านแล้วนะ
ครูชื่ออะไรนะ
คุณครูเนี้ย
อ๋อเหรอคะ
อือโอ้คุณครูเนี๊ยบเหรอ?
ครับ
ครับ อืม
คุณครูปิ๊นปิ๊น
โอ้โฮ คุณครูอะไรบิ้น ๆ
คุณครูคุณครูครูให้นอนห้ามว่างนอน
โอ้ คุณครูให้นอน มีแต่ให้นอน ไม่ให้ น้องเพชรไปนอนเฉย ๆ เหรอ? ไปร้องเพลง
ร้องเพลงอะไร
ร้องเพลงอะไรที่โรงเรียน?
เอาเพลงลาแล้วน้อยเก็บจมูก
น้องเพชรเจ็บจมูก ทำไมถึงเจ็บจมูก?
อ๋อ
นี่ครับ โอ้ ดูน้องเพชรตั้งใจจังเลย ตั้งใจจังเลย
เก่งเก่งเก่งเอารีบทำรีบทำใกล้เสร็จแล้วเร็ว
รีบทำใกล้เสร็จเร็ว ๆ ๆ
พี่นาทำ
อืม
เออพี่นานี่ช้าเร็วๆ
ป๊าป๊าจะลงคลิปให้ให้คุณครูเนี๊ยบดูด้วย กรุณากดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องเพชรด้วยนะคร
ค่ะครับบ๊ายบัาย
บ พูดสิ
กดแชร์กดไลค์ กดติดตามด้วยครับ บ๊ายบาย
ครับ ครับ ขอบคุณครับ.